สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าเหมือนเดิม เกี่ยวกับอาถรรพ์ค่ายลูกเสือร้าง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อคณะลูกเสือจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้ไปเข้าค่ายพักแรม ณ ค่ายลูกเสือที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่กลางป่า หรือมีอาณาจักรบริเวณกว้างขวาง ในค่ายแห่งนี้มีตำนานเล่าขานถึง เด็กชายลูกเสือคนหนึ่ง ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หรือจมน้ำเสียชีวิตในบึงของค่าย เมื่อหลายสิบปีก่อน บ้างก็เล่าว่ามีเด็กผูกคอเสียชีวิตในป่า ในคืนแรกๆทุกอย่างยังเป็นปกติ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงกิจกรรมเดินสำรวจยามค่ำคืน หรือช่วงเวลาพักผ่อนในโรงนอนเก่าๆ เสียงเรียกยามค่ำคืน เด็กหลายคนเริ่มได้ยินเสียงเรียก ซึ่งจากที่มืดๆ หรือเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ในชุดลูกเสือเต็มยศ ปรากฏตัววอบแวบไปมา โดยเฉพาะบริเวณใกล้กับบึงน้ำ หรือป่าด้านหลัง การลบหลู่ท้าทายบางกลุ่มที่คึกคะนอง หรือไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ ได้กระทำการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือท้าทายวิญญาณในบริเวณค่าย เช่น พูดจาไม่สุภาพ ทุบตีต้นไม้ใหญ่ หรือแอบหนีออกไปเล่นซนในที่หวงห้าม เจอดีถึงตัวหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุแปลกๆ บางคนถูกผีเข้าสิง พูดจาด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของตัวเอง บางคนตกใจจนร้องไห้ควบคุมตัวเองไม่ได้ หลายคนนอนไม่หลับเพราะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนจ้องอยู่ ปลายเตียงหรือเห็นเงาเด็กยืนอยู่หน้าต่างประตูโรงนอน เหตุการณ์ร้ายแรงครูและผู้บังคับบัญชา ต้องวุ่นวายกับการควบคุมสถานการณ์ มีการนิมนต์พระมาทำพิธีสวดมนต์และปัดเป่ากลางดึก และบางโรงเรียนถึงขั้นต้องยกเลิกกิจกรรมและเดินทางกลับก่อนกำหนด เพราะเหตุการณ์ความวุ่นวายเกินกว่าจะรับมือได้ บทสรุปของเรื่อง เหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นในค่ายลูกเสือแห่งนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าจากคนเดียว แต่เป็นประสบการณ์ร่วมที่นักเรียนและครูหลายคนเคยเจอ ทำให้ค่ายแห่งนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นค่ายผีดุ หรือค่ายลูกเสืออาถรรพ์ และสาเหตุหลักมักจะเชื่อมโยงกับการที่ไปลบหลู่หรือประพฤติตนไม่เหมาะสม ในสถานที่ที่มีเจ้าที่เจ้าทาง หรือวิญญาณสถิตอยู่ ส่วนคติสอนใจของเรื่องนี้ จากเรื่องผีในค่ายลูกเสือที่โคตรหลอน เราสามารถนำข้อคิดมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ดังนี้ เคารพสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไปในสถานที่ใหม่ๆ โดยเฉพาะที่มีประวัติเก่าแก่ มีป่า หรือเป็นพื้นที่สงบเงียบ ควรสำรวมกิริยามารยาท ไม่พูดจาลบหลู่ หรือกระทำการท้าทายสิ่งที่เรามองไม่เห็น การไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นหลักปฏิบัติที่ดีเมื่อต้องไปพักแรม ในพื้นที่ธรรมชาติ หรือพื้นที่ห่างไกล มีสติไม่แตกตื่น แม้จะอยู่ในสถานการณ์น่ากลัวหรือน่าตกใจ เช่นได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การตั้งสติและพึ่งพาผู้นำหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกัน จะช่วยให้สามารถหาทางออกหรือรับมือกับปัญหาได้ดีกว่าการแตกตื่น ความสามัคคีคือพลัง ในค่ายลูกเสือกิจกรรมทุกอย่าง เน้นการทำงานร่วมกัน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือน่ากลัว การช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทอดทิ้งเพื่อน และรวมกลุ่มกันอยู่จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ทั้งทางกายและทางใจ บทสรุปคือ ไปที่ไหนให้มีสติ เคารพสถานที่ มีสัมมาคารวะ และสามัคคีกันไว้ จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี ทุกๆอย่าง สวัสดีครับ